ฝรั่งเศสด้วยก็เลยจำได้ดี มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หอลาวจำได้ท่านบรรยายบอกว่าความภูมิใจหนึ่งของท่านคือ สุภาพสตรีไทยได้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนฝรั่งเศส
อืมอืมอืม
เชื่อไหมฮะรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับแรกของไทยมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ครับ
แต่ผู้หญิงฝรั่งเศสคุณประวิตรเองคงไม่ทราบนะ
เออทราบฮะ
มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เรื่องนี้ทราบแล้วแล้วเท่าที่ทราบแต่แต่
ครั้งแรก หลังจากนั้นเกือบ สิบห้า ปีนะฮะเพราะนำไทยนำหน้าฝรั่งเศสตั้งเกือบ
ถูกต้องครับ
สิบห้า ปีเลยในเรื่องนั้นนะฮะ
และไทยแทบไม่ได้เป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงเลย นะฮะแต่ตอนนั้นเท่าที่ผมได้อ่าน
ใช่ มันซึ่งซึ่งผมว่าเออถึงแม้ว่ามีจะใครจะว่าอะไรสังคมไทย แต่ผมว่ามีความทันสมัย
ครับ ครับ
ในหลาย ๆ เรื่อง ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ต่อมาผลงานอันหนึ่งส่วนตัวที่ผมได้ทำอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ทำสารคดีประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย
อืม ครับ
ตั้งแต่ยุคสนธิสัญญาบาวริงถึงปัจจุบัน
ครับ
พอเราค้นข้อมูลเราพบว่า
อืม
แม้แต่ข้อมูลสมมติยุครัชกาลที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏว่าอำแดงเป็นเป็นเจ้าของที่เป็นคนจัดการอะไรต่ออะไรคือ
ครับ อืม
สิทธิสตรีของไทยผมเชื่อว่าเข้มแข็งมาโดยตลอดถึงอย่างที่ท่านบอกว่าไม่ได้มีไม่ได้มีประเด็นตอนที่เกิดระบบประชาธิปไตยก็ต้องมีสิทธิเท่ากัน
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ทั้งที่ฝรั่งเศสหลังสงครามโลกที่สองนะฮะ บางประเทศช้ากว่านั้นประเทศสวิสให้สิทธิผู้หญิงเลือกตั้งช้ามากฝากบอกคนไทยที่ที่หวังดีสนใจเรื่องการเมืองนะ คนที่คิดว่าเราเป็นโมเดลบางทีก็ไม่ได้เป็นโมเดลขนาดนั้นนะทุกคนมี
อืม
วิถีของตัวเอง
อืม
ในการพัฒนาครับ
ครับ